เดินรอด้วยดิตรงนี้
ขอนั่งก่อนพักแป๊บนึงนะ
เหนื่อยใช่ไหม
เป็นไง ฮะ
เหนื่อยสิพักก่อน
หัวใจเต้นตุบตุบ
หัวใจเต้นตึบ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 
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักก่อน นี่นั่งพักตรงนี้ก่อน นั่งพักก่อน ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเหนื่อย
<laughs> เขาเหนื่อยแบบจีแหละ
เขาก็เหนื่อยอะสิ
คุณป้าเหนื่อยแบบจี
เอาเรานั่งพักตรงนี้มั่ง
คลิปวันนี้ครับมากันที่น้ำตกสาริกาจังหวัดนครนายกครับผมก็ต้องบอกเป็นไงบ้างเล่นน้ำตกมา นี่สภาพเพิ่งขึ้นจากน้ำตกมาครับคุณผู้ชม ยังหนาวอยู่นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับวันหยุดก็เลยมาเที่ยวกันมาเป็นหมู่คณะเลยนะครับหมู่ฝูงบกนะมากันหมดเพื่อนฝูงก็สนุกดีครับวันหยุดแบบนี้นะมาเที่ยวน้ำตกกันใช่ไหม หนาวไหม เล่นน้ำตกครั้งแรกเป็นไงบ้าง หนาวหนาวนิดนึงหนาวไม่เยอะเออนะส่วนบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะแล้วจบจากคลิปวิดีโอการเล่นน้ำตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไกด์รออยู่ครับ
มันจะเตะแล้ว คุยมากเลย